วัน หวังจะตีสนิทกับพวกแม่นางข้าหลวง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรของมึงเนี่ยบ้าปะเนี่ย
อย่าให้กูรู้นะใครรองเท้ากูไปอ่ะ
ไม่ได้ใส่ไปนะ
แม่งเอารองเท้ากูไปเยี่ยว
อะไร
เอารองเท้ากูไปเยี่ยวแล้วดูขึ้นมาเป็นจุดๆจุด
มึงโมโหกับเรื่องเนี้ย
เออ
ใครเอาไปอ่ะ
ใครก็ไม่รู้ใส่ลงไปอ่ะ
รองเท้ามึงอ่ะ
เออ
ไนกี้สีดำ
สีขาว
สีขาวไอ้คาดำหน่อยป่ะ
เออ
กูเองอ่ะ
โอ้โห
หาไม่ทัน ทำอะไรเนี่ย
จะตีสนิท
เอาอะไรไปตีเขา
ทางเนี้ยตีถ้าเกิดอีกด้านหนึ่งเนี่ยใช้ฟัน
อันเนี้ยตี
ตีเนี่ยสองทีเดี๋ยวสนิทเลย
โอ้ยมันคนละสนิทแล้ว
ถ้าสามทีถึงก็ตาย
ไม่ได้เรื่องเลยตีสนิทหมายถึงไปพูดคุยเดี๋ยวพูดเอง
อ้าว
ถอยไปเลย
อะไรเนี่ยไม่มีมารยาทเลยจู่ๆก็มาตีกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะ
ค่ะ
คือว่า มันคนบ้า
อ๋อคนบ้า
อย่าไปถือสามันเลย
อ๋อค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่ตกใจเฉยๆค่ะ
นะคะโอ้ยรูปร่างไม่น่าตกใจเลยนะ
อ้าวอีแก่นี่
เนี่ย อุ้ย
มึงว่าใครอ่ะ ไม่ค่ะหน้าคนสวยค่ะฉันว่าคนนู้นค่ะไม่กล้าว่าคนละค่ะเขาไม่มีตีนกาหรอกค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ท่านเหรอคะ
ค่ะไม่ต้องเดี๋ยวบอกชื่อเอง
อ้าวอยู่นี่นี่
ชื่อใบเตยค่ะ
ชื่อใบเตย
เป็นอะไรกัน
อ๋อฉันเหรอคะเป็นนางข้าหลวงค่ะเขาก็โกมินทา
นางข้าหลวง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเป็นได้ไหมคะนางข้าหลวงเนี่ย
โอ้โหรูปร่างเงี้ยเหรอคะ
นมฉันใหญ่กว่าเธออยู่
ได้ถุงเท้าหรือเปล่าคะ
เจอกล้าม
สกปรก ว่าฉันไม่กล้าตัดสินใจหรอกค่ะเพื่อนนางดูซิว่าเป็นนางข้าหลวงได้หรือเปล่า
เจอกล้ามและสกปรก
คุณจะมาเป็นนางข้าหลวงเหรอคะ
ใช่ค่ะนางนพมาศ ถ้าอยากเป็นอ่ะ
เออ ฉันว่านะคะ รูปร่างอย่างนี้น่าไปแบกข้าวสารมากกว่านะคะ
เพื่อนชาย บอกว่า
เฮ้ยมึง
อะไรล่ะ
เจ็บนมอ่ะจะเป็นเมนปะวะ
นี่ มึงปลอมตัวเฉยๆปลอมตัวเฉยๆ
มันคัดคัดว่ะ ของกูก็ตุยตุยท้องเหมือนกันนะ
มันว่าฉัน
คราวที่แล้วก็เป็นเหลืองเลย
โอ้ยแกพูดตรงจังเลยอ่ะ
ใครว่ามึงสิ
มันว่า
จริงเหรอ
จริงเนี่ย
พูดไม่ให้เกียรติเขาเลยเดี๋ยวพูดอย่างนี้มันไม่ดี
มึงอย่าไปหาเรื่องเขามึงจะมาทำงานไม่ใช่เหรอสวัสดีค่ะ
แอบเบลว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ สวัสดีค่ะ
เป็นเมื่อกี้เพื่อนมาคุยด้วยแล้วไม่คุยเพื่อนดีๆคะ
คุยค่ะแต่แค่บอกตรงๆว่ารูปร่างอย่างเงี้ยน่าจะแบกข้าวสารมากกว่าค่ะ
อ๋อแล้วพี่สวยเหรอคะ
ค่ะก็พอได้นะคะ
อ๋อพอได้เหรอคะ
ค่ะก็พอได้อยู่ค่ะ
ถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูเตะเลยค่ะ
โอ๊ย อีบ้า อะไรเนี่ย
นี่หนูก็พูดเล่นบางทีอะพี่อยู่ในเมืองปะเนี่ย
อยู่ในเมืองค่ะ
อยู่ในเมืองแทนที่จะคุยกับคนอื่นให้มันดีๆอะพี่มองหาเรื่องกันอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้โทษทีค่ะพอดีว่าพูดตรงๆนะคะ
เราอยากพูดตรงๆเนี่ยเรารู้สึกอะไรเราก็เก็บไว้ก่อนเราอยู่ในเมืองหลวงนะพี่
โอ้ โอ้ได้ค่ะ
อย่างเงี้ยพี่นะเนี่ยหนูว่าอยากจะเป็นนางข้าหลวง
โอ้ยอยากจะเป็นนางข้าหลวง
หนูฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ได้หรือเปล่า
โอ้ยได้สิแต่พี่ไม่กล้าตัดสินใจนะคะต้องให้พ่อปู่มินทาตัดสินใจแล้วชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อหนูเป็นพี่น้องกับจ๊ะคันหู
คุณเป็นพี่น้องกับจ้าค่ะหนู ชื่ออะไรคะ
หนูขันฮะ
ค่ะชื่อคล้องกันมาก
นี่เพื่อนหนู
เพื่อนกัน
ใบเตยอาสยาม
มากันสองคนเหรอคะ
มีเพื่อนอีกคนนึง
มีคนนึงไปขอดูหน้าหน่อยค่ะ
ใช่ เฮ้ยมึง อัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสี ไม่ใช่แล้วเอาไม่ใช่ ก็เห็นมึงเดินออกมากูก็เชิญมากินข้าว กลางแจ้ง
สวยแน่ๆ
เอาไงนู่นไป สวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ดีนะกระโปรงกูตึงไม่งั้นปากแตกเลยอะไรไส้ มาทำงาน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  ดูถูกกูเกินไปแล้ว
ไปด่าเขาทำไมเนี่ย
พี่นี่เพื่อนหนูเดี๋ยวไปทำศัลยกรรมมา
โอ้โหนมใหญ่มากค่ะชื่ออะไรคะ
กูชื่ออะไรวะอีลี่ค่ะ
ลี่ลี่
ชื่อนี่อ๋อได้ค่ะที่อยากเป็นนางข้าหลวง พี่จะพาไปนะคะถ้างั้นก็ตามพวกพี่มาเลยนะคะ
ได้ค่ะนำไปเลยค่ะ
ค่ะไปค่ะตามมาเลยค่ะ
เต็มมือมาก
พี่เบอร์
เยี่ยมเลย ไป
ชมการแสดงกันต่อครับเจ้า